ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาทุกท่านมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งวันนี้เราได้เดินทางมากับ Royal Enfield ครับซึ่ง รุ่นนี้จะเป็น Classic สามร้อยห้าสิบ ครับซึ่งเป็น รุ่นใหม่ล่าสุดครับที่ออกมาเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่เองครับสำหรับรุ่นที่ได้ทำการขับขี่หรือว่ารุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดของตัว Royal Enfield ครับก็เป็นมอไซค์ที่ถูกปรับปรุงมาให้ มีความ นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นครับถ้าเป็นตัวคลาสสิกรุ่นเก่าเนี่ยเราจะเห็นถึงอาการสถานของตัวเครื่องยนต์ครับเวลาใช้ความเร็วสูงๆครับแต่ว่าพอมาเป็นรุ่นตัวคลาสสิกสามร้อยห้าสิบรุ่นปัจจุบันเนี่ย จุดด้อยตัวนั้นเนี่ยถูกลบล้างออกไปครับเพราะว่าทางวิศวกรของตัว Royal Enfield เขาฟัง ในส่วนของ ผู้ใช้หรือว่าคนที่ใช้ตัว Royal Enfield ครับเพราะนั้นตัวเครื่องยนต์ก็ถูกนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้นครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยก็ยังคงความเป็นคลาสสิกที่ทาง Royal Enfield เขา เน้นมาตลอดครับก็ตัวคลาสสิก ของ Royal Enfield ก็ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขายดีมากๆเลยครับ แล้วก็การเดินทาง จากกรุงเทพมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ถือว่าเหมาะสำหรับ รถใน พิกัดขนาดนี้ครับก็ไม่ต้องใช้ความเร็วสูงมากครับความเร็วสูงสุดที่กำหนดไว้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพราะว่ากฎหมายเขากำหนดไว้อย่างนั้นครับแล้วก็ตัวรถรุ่นนี้ก็ใช้การเดินทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับแล้วก็จะได้ในเรื่องของพละกำลังแรงบิดแล้วก็ในส่วนของ ตัวความ smooth ทำให้การเดินทางเนี่ยก็แบบสบายๆครับก็เรามาดูกันครับว่าตัวรุ่นคลาสสิกรุ่นนี้เนี่ยมันมีอะไรดีที่น่าสนใจกันบ้างครับเรามาดูกันครับ ครับสำหรับตัว Royal Enfield ตัวคลาสสิกก็ถือว่าเป็น มอไซค์ที่ได้รับความนิยมครับก็รถรุ่นนี้ก็ย้อนไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถือว่า เป็นมอไซค์ที่ล้ำยุคมากครับ แล้วก็ ตัว จี สอง ก็เป็นรุ่นแรกที่มีระบบกันสะเทือนหลังแบบสวิงอาร์มครับ โดย จี สอง จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวคลาสสิกห้าร้อยแล้วก็คลาสสิกสามร้อยห้าสิบที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันแปด ครับ สำหรับตัวคลาสสิกสามร้อยห้าสิบครับเครื่องยนต์ก็คุ้นเคยกันดีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีวางอยู่ใน Meteor สามร้อยห้าสิบครับรุ่นนี้ก็ มีการนำมาใช้ เหมือนเดิมครับแต่ว่าตัวที่ต่างกันเห็นได้ชัดก็คือตัวคันเกียร์ครับคันเกียร์ตัวนี้ก็เป็นแบบ สปอร์ตครับก็คือมีด้านหน้าเพียงอย่างเดียวไม่มีตัวกดด้านหลังครับ แล้วก็ตัวชุดเบรกก็ มีการปรับเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ที่วางอยู่ใน คลาสสิกสามร้อยห้าสิบครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซีครับ ก็ตัวนี้จะใช้ หัวฉีดเชื้อเพลิงครับโดยให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบจุดสอง แรงม้าที่ หกพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีครับสำหรับในรถรุ่นนี้ก็ส่งกำลังด้วยเกียร์ ห้า สปีดครับแล้วก็ตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ก็คือท่อไอเสียครับซึ่งจะให้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมากครับ สำหรับตัว รุ่นท็อปรุ่นนี้ครับก็จะเป็น รุ่นที่มีตัวโครเมียมเพิ่มขึ้นมาเยอะครับแล้วก็ ครับสำหรับรุ่นนี้ครับก็เป็นคลาสสิกโครมครับก็จะมีโครเมียมเสริมเข้ามาค่อนข้างเยอะครับก็รอบๆคันก็เห็นได้ชัดเจนครับ ครับก็เบาะนั่งสองตอนแยกออกจากกันครับ เบาะนั่งก็นั่งสบายครับความสูงก็ พอสมควรครับ แล้วก็ ตัว เบาะหลังก็สำหรับคนซ้อนครับที่ นั่งแยกออกจากกันครับอาจจะดูแบบ ย้อนยุคไปหน่อยครับสำหรับตัวนี้ส่วนตัว สำหรับตัวแผงหน้าปัดก็ จะ มี ในส่วนของตัวมาตรวัดความเร็วเพียงอย่างเดียวครับไม่มีวัดรอบมาให้ครับแต่ว่า ตัวตรง ที่เป็นด้านล่างครับก็จะเป็นตัวดิจิตอลตัวนี้ก็จะมีบอกในโหมดของตัว Eco แล้วก็ระดับน้ำมันในถังครับรวมไปถึงนาฬิกาก็มีมาให้พร้อมครับ ก็ในส่วนของอตัว ไฟหน้าครับก็เป็นไฟฮาโลเจนครับแล้วก็มีแก๊ปหมวกมาให้พร้อมครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นไฟกลมครับแล้วก็จะมี ตัวไฟที่อยู่หลัง ตัวไฟหน้าครับก็จะเป็นไฟดี ติดมาให้ด้วยเช่นกันครับ